ท่านผู้ชมอองบอกว่าตรงนี้มีเลขขึ้นเมื่อกี้ลองมีเลข7อยู่ โอ้ยหมาหอนแล้ว โอ้ย หมาหอนท่านผู้ชม เสียงคนเดินตลอดเวลาแบบรองเท้าเดินอยู่ด้านข้างนี้เลย
207
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่วัดปราสาทอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้พามาขอหวยกับแม่ตะเคียนที่ วัดปราสาทนะครับ วันนี้นะครับรอบที่แล้วเลขเข้าท่านผู้ชมที่นี่นะเลขเข้า2ตัวนะครับ2442กับ3 3883นะวันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมท่านมาลองขอโชคอีกครั้งหนึ่งเนาะหวังว่าจะได้รับโชคจากแม่ตะเคียนที่นี่ท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู เลขเก่าก่อนนะครับที่เลขที่เข้าไปนะครับ38อยู่ตรงนี้นะครับ3883เนาะ นี่นะครับหุ้ย อ้าวเลขมันหายไปไหนแล้ววะ มีคนถูไปแล้วหายไปแล้วนะเลขตรงเนี้ย วันนั้นเลขชัดมากนะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนะ3883เนาะ กำลังส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ อีกแล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตลอด จะมีเสียงเจาะๆแจ๊ะๆ ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ เหมือนเลขเลยนะครับ ตัวบนนู้นนะครับมีเงาเป็นเลข8นะครับแล้วสังเกตตามนะตัวนี้เป็นเลข9นะ ตัวนี้เป็นเลข3เห็นไหมทุกคน บนตรงนี้นะครับเป็นเลข8 9แล้วก็ตรงนี้3นะครับ แล้วกล้องก็ไม่โฟกัสให้ด้วย ตัวนี้เป็นเลข8เนาะอันนี้เลข9ตัวนี้เลข3ท่านผู้ชมอองบอกว่าตรงนี้มีเลขขึ้นเมื่อกี้ลองทาแป้งดูท่านผู้ชม มันเป็นเลขเขียนหรือเป็นเลขอะไรออง
มัน
มันเลขเหมือนเขียนใช่ไหมหรือยังไง
แล้วแหละไม่เขียนมันถูไปถูมาแต่เหมือน
ฮะ
มันมีร่องอยู่แต่ว่าไม่มีเขียนไม่ใช่เขียน
มันขึ้นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยท่านผู้ชมมันชัดไปไหมเนี่ย
มัน713
โอ้ชัดมากเลยดูดิ713เลยนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ มัน713จริง
นี่มันชัดมากเลยนะ713ท่านผู้ชมรอบที่แล้วเราก็เห็นเลขชัดๆแบบนี้นะเลขที่เข้าออก2ตัวไปเนาะ
แต่นี่เหมือนเลข7นะ
มันเป็นเลข7เลยนะ713
ใช่ ใช่ไหม
713ชัดเลยเนาะ เดี๋ยวมาชี้ใหม่ดิ713ท่านผู้ชมเลขนี้ชัดมากเลยอะ ไม่ต้องตีเลยนะไม่ต้องแบบมันกำกวมเลยนะมันแบบตรงๆเลยนะ
ชัดๆเลย
เอาไหมตัวนี้เอาไว้เป็น
สำรองเลย
ในใจหนึ่งตัวเนาะ713ไว้ในใจหนึ่งตัวเดี๋ยวหาตัวอื่นด้วย เนาะชัดมากๆเลย เดี๋ยวเอาเลขแบบ ชัดๆตัวนี้อีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมเนาะ ไหนเจอตรงไหน
ลงทา
มันมีเลขเหรอ
ยังไม่มีไม่เห็นเลยแต่ว่าเราลงทา เราเห็นเลข7อยู่
ฮะ
เห็นเลข7อยู่แป๊บนึง
มีเลข7อยู่ โอ้ยหมาหอนแล้ว โอ้ย หมาหอนท่านผู้ชม
ก็เห็นเลข79พี่
ไหน
อันนี้เหมือนเลข7อันนี้เลข9เนี่ยนะ นี่เลข7อันนี้9นี่เลข7เห็นปะ
โอ้ยหมาหอนใหญ่อย่างใหญ่หลวง
นี่ เลข7อันนี้เลข9เนี่ย นี่79
ไอ้หลบดิโทรศัพท์หลบดิ
ใช่ไหม
ไหนมองไม่เห็นเลย
นี่เลข7
เฮ้ยมันเลข5ขึ้นนะตัวนั้น
นี่79
อันเลข5นะออง ดูข้างบนดิดูข้างบน
ไหน
ข้างบน
เห็น79อยู่
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่เลข7เห็นปะ
นี่เป็นเลข5นะดูในกล้องเลยอู้ออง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 นี่ออง
โอ้เห็นเลข79อยู่นี่
อองเอาไฟหลบไปหน่อย
อันนี้59
อองมาดู
ฮะ
นี่ท่านผู้ชมนี่เลขตัวนี้นี่ เลข2เลข9เลข0
อ๋อนี่ใช่ไหมนี่เลข 20นี่เลข9ใช่ไหม
เออ ใช่
209
ใช่ และตัวนี้มันกลายเป็นเลข5นะมันไม่ใช่เลข7 นะ
อ๋อนี่เห็นเลข79แรกเห็นเลข7ใช่ไหม
น่าทางบนเป็นเลข 5เห็นปะ
นี่เลข9
ตรงนั้นหายไปแล้วเลข5หายไปแล้ว โอ้เลข7ขึ้นชัดเลยนะ
โอ้เห็นเลข7อยู่นี่ชัดมาก
เออ โอ้นั่นเลข9เลข9หรือเลข5อง
75หรือ79
ไหน ตัวเนี้ยมันเป็นเลข9หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เอาเห็นเลข9ไงนั่นนะ
ก็ยังขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมนะ มีเสียงคนเดินตลอดเวลา มีเสียงคนเดินอยู่ข้างๆ
เหรอ
ได้ยิน
พี่ความรู้สึกพี่เหรอ พี่ความรู้สึกพี่เหรอ
ใช่มีคนเดินจริงๆมีคนเดินอยู่แตะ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 เหมือนรองเท้าเดินนะ ได้ยินเสียงเหมือนรอยแบบรองเท้าเดินอยู่ด้านข้างนี้แหละ ท่านผู้ชมนี่209 206
เฮ้ย 207
ฮะ
207นี่เลข7
เลข7เหรอแต่เมื่อกี้มันเห็นเป็นเลข9นะตอนแรกอะ
มัน207
พอรูปไปรูปมามันกลายเป็น7 7อะแต่เมื่อกี้มันเป็นเลข 9นะ7ได้9ได้เนาะอย่างนั้นนะ
นี่จะเห็นว่า7 เห็นไหมเหมือนคล้ายๆ7เห็นปะ เดี๋ยวลองถ่ายนะ207
แต่ว่า
027
ท่านผู้ชมชัดนะตัวนี้ชัดมากเลย
นี่เลข7เลยใช่ปะ
อองบอกว่าเป็นเลข7นะแต่ตอนแรกผมเห็นเป็นเลข9ท่านผู้ชมลองถ่ายดิออง207ได้เนาะ
207 207 209
207 กับ209ได้เนาะเป็นตัวที่เมื่อกี้ชัดสุดแล้วนะที่เห็นมาก็เป็นตัวที่อองถ่ายมาชัดเลยเนาะเมื่อกี้เอาแป้งลงปุ๊บชัดเลยอะ เลขอะ
มัน27อ่ะมันตรงกันเลยนะ
ตรงเลข9เหรอ
0เอ้ยมัน29 27อ่ะมันชัด
29 27
มา ว่าทำไม29 27ชัดนะ
เอาไหมตัวนั้นนะ
เอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้เนาะ ท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับก็ เดี๋ยวลองส่องไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะถ้าไม่ได้อะไรก็เอาตัวเนี้ย
27 กับ29
เป็นตัวหลักเลยสวยมากเลขขึ้นมาแบบชัดๆเลยท่านผู้ชมตัวเมื่อกี้เนาะ มันก็ชัดนะเลขเมื่อกี้เนี่ยมันชัดมากเลยนะ207 209เดี๋ยวผมลองหาตามขอนดูนะเผื่อจะมีเลขอีกท่านผู้ชมเนาะเมื่อครั้งที่แล้วก็ เลขก็ค่อนข้างชัดเนาะไม่รู้ว่าใคร
ยิ่งถูยิ่งชัดพี่
เขียนไว้นะฮะ
ยิ่งถูยิ่งชัด
เลขเมื่อกี้เหรอ
27 27ชัดมาก207ชัดมาก
มันทำไมได้ยินเสียงคนเดินตลอดเลยวะ ฮะ มันได้ยินเสียงคนเดินตลอดเลยนะ มาครั้งที่แล้วมันยังไม่ค่อยได้ยินเลยคราวนี้มันแรงยิ่งกว่าเดิม ไม่รู้ว่าสิ เป็นเสียงของอะไรนะแต่รู้สึกว่า เป็นเสียงเดินตลอดเวลาท่านผู้ชม เลขอะไร
อีก91เนี่ย97อันนี้ก็ไม่เห็นอยู่นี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 ่ นี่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  นี่นี่นี่ปะ เห็นปะ
ฮะ
นี่ นี่
981แล้วนะ หรือ921
เดี๋ยวลองซูมใกล้ๆให้ดูนะ นี่มันโดนอากาศอะไรนะมันโดนไม้อะไรนะ นุ่งกัดอะ
เฮ้ยทำไมเลข1พอซูมเข้าไปเหมือนเลข7ล่ะ
มัน097เหรอ091เดี๋ยว
เนี่ย แล้ว เนี่ยเลข9นี่ข้างล่างเห็นไหมเหมือนเลข8ตรงนี้เหมือนเลข2ข้างบนเห็นไหม เนี่ยเลข2เห็นปะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเลข7หรือเลข1ก็ได้
เออ
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเหมือน28อยู่ตรงกลางอะ
ใช่ใช่ใช่
มี 9อยู่ริมนี้อันเนี้ยมันเหมือน1หรือเหมือน7
7
7ก็ได้1ก็ได้แต่ตรงกลางเนี้ยเป็น2 กับ8
มันเลข8มันก็คือกลางใช่เหมือน28
กลางมัน28ดูดิ ชัดมาก
ใช่ไหม
เออชัดเลยอะ นี่นะทุกคนเห็นเลขหรือเปล่าท่านผู้ชม ตรงนี้นะจะชี้ให้ดูนะครับ อันนี้มันเป็นเลข9ใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมมันเล็กมากเลยนะเราไม่สามารถเขียนได้หรอกนะครับเลข9นะครับอันนี้เลขไม่รู้ว่าเลข7หรือเลข1เนาะแต่ระหว่างกลาง2ตัวเนี้ยมันเป็นเลข2กับเลข8เฮ้ยอ่อง เฮ้ยตรงนี้เป็นเลข5ด้วยเปล่าวะ
ไหน
นี่มันเหมือนเลข5อยู่ตรงนี้เลยนี่5หรือ6อยู่อย่างนี้นี่มัน2ตรงนี้ใช่ไหม2ตรงกลางมีเลข5หรือเลข6ไม่รู้อันนี้เลข8นะ
แต่ ตอนนี้นะ
มันเหมือนเลข5 เลยอะ
ตอนนี้นะมันเห็นเลขนะ ไอ้ที่อยู่ไหน
นี่บนนี้ เนี่ยเลข9เนี่ย
แล้วที่กลางนี่มี28นะ
ใช่ไงตรงเนี้ยเป็น2 กับ8
เงาเงานะดำอ่ะมี2นี่เลข8
แต่เงากลางๆตรงเลข2อะ ตรงเนี้ยไม่รู้มันเป็นเลข5หรือเปล่าวะเนี่ยลงมาตรงเนี้ย258หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรหรือมันเป็นหางเลข2แล้วก็ เนี่ยมันเหมือนเลข8นอนตะแคงใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเลข5ลงมาอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือว่ามันก็เห็นแค่28วะ อันนี้เลข9ท่านผู้ชมนะชัวร์อยู่แล้ว
3ไอ้ 297
9นะชัด อันเนี้ยไม่รู้ว่า7หรือ1เนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเลข2กับเลข8เนี่ยชัด อ้าวท่านผู้ชมเห็นเป็นอะไรลองตีมานะผมว่ามันชัดนะ มันชัดมากเลขนี้เนี่ยมันชัด
28พี่ก็ชัดนะ28พี่ก็ชัด
ฮะ เออนี่ไอเนี่ย ป้าเหลือ28นี่
เออนี่ก็ 28 ในกลางนี่28
28 ชัดๆมันชัด28เนี่ยมันอยู่ตรงกลางอะ หรือมันจะมา28วะเนี่ยชัดมาก
97 หรือ28
อันนี้97กับ28 9กับ7ชัดใช่ป่ะ97หรือ91เนี่ย
927 928ไอ้987ใช่ไหม
แต่ตัวนี้มันมีลักษณะคล้ายเลข7เหมือนกันแต่ว่ามันสั้นไงมันก็เหมือน1อีก
เลขหนึ่ง
เนาะ
แต่เขาเห็นยังไง
ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าตัวที่เราเห็นเนี่ย มีตัวอะไรบ้างเนาะแต่ว่าชัดว่ะท่านผู้ชมชัดจริงๆ ชัดมากเลย
ตัวเล็กมาก
ตัวมันเล็ก แต่ชัดอยู่นะ โอเคอยู่ท่านผู้ชม เนาะชัดมากๆท่านผู้ชมเมื่อกี้ก่อนที่จะสรุปเลขก่อนที่เราจะมานั่งตรงนี้แหละท่านผู้ชมเนาะ มีเสียง ดังอยู่ตรงนี้ ดังอยู่ด้านข้างนะพอเราบอกว่าจะกลับแล้วอยู่เสียงมัน อะไรทักอย่างอะหล่นแล้วก็ แต่อองบอกว่าอยู่ฝั่งโน้นนะผู้ชมเลยว่าผมเห็นเหมือนมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยพอดีจังหวะที่ดอกไม้ ปลิวสะบัดพอดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตรงดอกไม้ มันดังเลยไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> กลัวเหมือนกันขนลุกเลย
มันรู้สึกยังไงก็ไม่
ใช่วันนี้มา
โซ่เลย
คือ นั่นกว่างวดที่แล้วอีกท่านผู้ชมงวดนี้แบบขนลุกมากเลยโอเคท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามาอยู่ที่ วัดปราสาทท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมตามนี้เนาะจุดแรกที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็น
209
209หรือว่า
207
207นะครับส่วนที่อองเห็นท่านผู้ชมเลขที่อองเห็นก็คือเลขฝั่งนู้นเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมสวยเลขสวยมากท่านผู้ชมเห็นคือชอบแล้วถูกใจมากเนาะเป็นรอยที่แบบว่าเป็นรอยขีดเล็กๆท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเลขค่อนข้างชัดเลขที่เห็นเมื่อกี้เป็นเลขอะไร
97หรือว่า91
97 91ก็ได้97ก็ได้แต่
ใช่ แต่ไม่เลขกลางนะ
ระหว่างเลข9กับเลข1หรือเลข7ท่านผู้ชมเนาะมันอยู่ตรงกลางมันเป็นเลข2กับเลข 8เลข2อยู่ข้างบนเลข8อยู่ข้างล่างท่านผู้ชมเนาะก็ค่อนข้างที่จะชัดเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราเนี่ยจะช่วยตัดสินหรือช่วยคอมเมนต์มาหน่อยท่านผู้ชมว่าเลขที่เห็นน่ะเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนี่ยเราสองคนกับชายทัศน์อองเนี่ยผมกับชายทัศน์อองทีมคนส่องเลขวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นการค่าเดินทางในรอบต่อไปท่านผู้ชมขอขอบคุณที่สนับสนุนการเดินทางของเราด้วยรอบที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
28
แล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ